สวัสดีการมาคุย Magpie Talk กับผมออฟชัยนนท์นะครับ วันนี้มาคุยกันหน่อยหลังเกมแพ้ไบรตันคาบ้าน 0-1 นะฮะ เป็นเกมที่ผมบอกความรู้สึกไม่ถูกเลยนะ ว่าจะรู้สึกอย่างไรดีนะครับ แต่ว่าดูไปก็หงุดหงิดไปนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจให้กับเรา เรามีโอกาสหลุดไปทำประตูเนี่ยหลายครั้งมาก แต่ ไม่รู้ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟเก่ง หรือว่าของเราไม่คมนะครับ ไล่เรียงไปเนี่ยนิกโป๊ปไม่ได้ทำอะไรมากนักนะครับ มีจังหวะเซฟอยู่บ้าง ก็ช่วยให้เรารอดพ้นการเสียประตูที่ 2 ไปได้ แผงหลังเนี่ยผมก็ยังยืนยันนะครับว่า back four ตอนนี้มันหลวม สังเกตว่าเราเสียประตูทุกนัดเลยนะครับ แล้วก็เสียง่ายๆ เริ่มจากแบ็คขวาติโน่ลิฟราเมนโตเนี่ยลูกที่เสียประตูก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้ รวมถึงฟาเบนแชร์ด้วย แดนเบิร์นโอ้โห จุดอ่อนก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้ว จุดแข็งเขาก็มีแต่จุดอ่อนก็เห็นเห็นกันอยู่ลุยส์ฮอลผมกลับมองว่าในบรรดา 4 คนเนี่ยฮอลไม่ได้โดดเด่นมาก แต่เป็นคนที่เห็นแววในการพัฒนาได้นะครับในวัย 20 ปีนะมีจังหวะที่ขยับเข้ามาเป็น invert ตรงกลาง มีจังหวะเติมเกมรุกสวยๆ เกมรับก็ยังมีจังหวะหลวมอยู่นะครับก็ต้องพัฒนากันต่อไป 4 คนนี้เนี่ยยังไม่ใช่ back four ที่ดีที่สุดนะครับเห็นแล้วก็คิดถึงสเวนบอตแมนร่างทองเหมือนกันเนาะถ้ามีบอตแมนจับคู่กับแชร์เนี่ยอะไรๆก็น่าจะดีกว่านี้นะครับแล้วเราอย่าลืมนะฮะว่าแชร์เองก็แก่ลงไปตามกาลเวลาแดนเบิร์นเนี่ยเข้าใจว่าที่ขยายสัญญาไปก็ต้องเป็นการตอบแทนนักเตะแหละแต่ถามว่าในระยะยาวที่เราจะก้าวไปสู้กับทีมเกรด A เนี่ยแดนเบิร์นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟมันใช่อยู่ไหม หรือแม้กระทั่งแบ็กซ้ายก็ตาม อ่ะนี่คือแผงหลังก็มีรูรั่วให้เห็นเป็นปกติ แล้วก็เสียประตูง่ายๆ เหมือนเดิมจากจังหวะสวนกลับนะครับกองกลาง 3 ประสานโจโตบรู เพื่อนๆว่าไงครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปก่อนเนี่ยผมเพิ่งจะพูดไปเองนะครับว่าผมอยากเห็น 3 คนนี้ลงเล่นกันแบบจบเกม ผมรู้สึกว่า 3 คนนี้เริ่มเล่นเข้าขากันมากขึ้น แต่เกมที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นเพื่อนๆ หลายท่านก็ตั้งคำถามอีกแล้ว บทบาทของบรูโน่กิมาไรส์กับซานโดรโตนาลีที่ยังมีบางจังหวะดูเหมือนจะทับกัน แต่สำหรับผมเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ยแดนกลางของเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานกันทุกคน อาจจะยกเว้นโตนาลีนะผมว่าใน3คนนี้ผมให้โตนาลีคะแนนดีสุดนะ แต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ คือโตนาลี่ก็โดนเปลี่ยนออกคนแรกในนาทีที่ 60 กว่าๆเหมือนเดิมเหมือนทุกนัด ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ็ดดี้ฮาวไปทำสัญญากับใครไว้หรือเปล่า ถ้าซื้อมาแล้วเล่นให้กับนิวคาสเซิลได้แค่ 60 นาที 65 นาทีอะไรแบบนี้ แต่พอไปเล่นทีมชาติทีไรก็เล่นเต็มเกมบ้าง 80 นาทีบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ บางคนที่ควรจะถอดออกก็ไม่ถอดออก ทั้งหมดทั้งมวลต้องรับผิดชอบร่วมกัน ถ้าถามผมนะฮะ3คนนี้เนี่ยมันกลายเป็น 3 กองกลางที่สไตล์ไม่ได้หนีกันมาก พอเราต้องการมิดฟิลด์ตัวรุกธรรมชาติก็คือโจวิลล็อก พอเราจะเอาโจวิลล็อกลงมา ก็ต้องเลือกว่าเราจะถอดใครใน 3 คนนี้ เกมล่าสุดเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวเลือกถอดโตนาลี่ออก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถูกไหม แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ถอดกิมาไรส์ออกไปอีกนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยก็เหลือแค่โจลินตัน เข้าใจว่า ใช้การบิวอัพเกมจากแดนหลังและกลางนี่โบเลย การเปลี่ยนตัวของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้ทำให้เกมดีขึ้น ผมกลับมองว่าตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยเผลอๆแย่กว่าตัวจริงที่ลงไป รวมไปถึงแผนการเล่นในช่วงที่ตัวสำรองลงมาแล้วพยายามจะอัดแนวรุกลงมาเต็มสูบเนี่ยผมรู้สึกว่าผู้เล่นสับสนว่าต้องทำอะไรกัน แต่ละคนต้องทำหน้าที่อะไร โอซูล่าได้บอลกี่ครั้งลงมาในช่วงทดเจ็บแทบไม่มีเวลาให้แล้วนะครับอัลมิรอนลงมาแล้วจะทำอะไร วิลล็อกลงมาแล้วจะทำอะไร ฮาวิบานลงมาทำอะไร คือมันดูสับสนกันแปลกๆ แล้วกลางก็โบ อาศัยการขึ้นเกมจากแดนหลังคือฟาเบนแชร์หรือว่าแดนเบิร์นมันเลยกลายเป็นว่าการเปลี่ยนเกมของเอ็ดดี้ฮาวไม่ประสบผลสำเร็จ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จก็คือเราไม่ได้ประตูตีเสมอนั่นเองนะครับ การที่เลือกถอดโตนาลี่ก่อนตามมาด้วยบรูโน่กิมาไรส์แล้วเหลือโจลินตันไว้คนเดียวเนี่ยก็ยังเป็นคำถามว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือไม่นะครับขยับมาที่แนวรุกกันบ้าง โอ้โห เอาเริ่มจากใครก่อนดีแอนโทนีกอร์ดอนตำแหน่งที่ดีที่สุดของกอร์ดอนก็คือปีกซ้ายเช่นเดียวกันกับฮาวิบานครับณขณะนี้มันกลายเป็นปัญหามากขึ้นเรื่อยๆนะถ้าถามผมก็คือว่าการที่เราไม่ได้ปีกขวาคนใหม่แล้วเราก็ไม่ได้มั่นใจในตัวของมิเกลอามิรอนเหมือนเดิมจาคอบเมอร์ฟี่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายวันไหนดีดีใจหายวันไหนร้ายออกทะเลไปเลยเหมือนวันที่เล่นกับไบรตันนี่แหละโดยเฉพาะช็อตที่ติดตาผมมากก็คือทำเกมกันมาเร็วมากอุตส่าห์ตัดบอลได้ทำเกมขึ้นมาเร็วบอลไปตายที่เมอร์ฟี่เพราะว่าล็อกแล้วรอผมเห็นซานโดโตนาลี่อ่ะวิ่งเติมขึ้นมาทำไมไม่ทำต่อทำไมไม่ทำเร็วทำไมถึงไม่จ่ายแล้วมีเพื่อนวิ่งทะยานขึ้นไปในกรอบเขตโทษแต่เมอร์ฟี่ตัดสินใจล็อกรอแล้วมีแบ็คเติมขึ้นมาแต่เมอร์ฟี่ตัดสินใจเปิดเข้าไปเสียเราก็คงต้องยอมรับว่านักเตะบางคนมันก็ได้เท่านี้แหละคือผมดูไปอ่ะหงุดหงิดนะแต่บางจังหวะก็ปลงว่ามันก็ได้เท่านี้แหละเราก็ต้องทนใช้ไปแบบนี้แหละเนี่ยก็เป็นที่มาของชื่อคลิปนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยนักเตะมาได้เท่านี้หรือเอ็ดดี้ฮาวได้เท่านี้อันนี้ชวนคุยนะครับเพื่อนๆชวนเพื่อนๆคุยกันนะเพราะว่าผมเริ่มเห็นกระแสแล้วว่าไม่เอาฮาวได้ไหมเปลี่ยนคนอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือผมก็รู้สึกว่ามันก็ห้ามคนคิดเนี่ยไม่ได้แล้วต้องยอมรับไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันหรือว่ารูปแบบการเล่นในฤดูกาลนี้การทำประตูจาก Open Play ซึ่งณขณะนี้เนี่ยเราเป็นทีมที่ทำประตูได้น้อยมากเนี่ยนะครับแม้ว่าโอกาสเราจะมากมายก็แล้วแต่เนี่ยมันดูหมดมุกอะไอเดียในเกมรุกดูตื้อตันไปหมดไม่หมดมุกก็โดนคู่แข่งจับทางได้หมดแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการพลิกแพลงรูปแบบใดๆก็ยังคงเข้าทำแบบเนี้ยก็ยังคงใช้การเล่นแบบเนี้ยเหมือนเดิมฮาวหมดมุกแล้วหรือเปล่าทำทีมได้ดีในระดับที่เป็นแบบเนี้ยระดับ B B บวก B ลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่การที่เราจะก้าวขึ้นไปเป็นทีมระดับ A ไปสู้กับคู่แข่งระดับ A เนี่ยจะต้องใช้คนอื่นหรือไม่เนี่ยณขณะนี้เนี่ยเอาตามตรงนะผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเอ็ดดี้ฮาวไปแล้วเนี่ยใครจะเข้ามาแทนผมยอมรับจากใจเลยนะผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่ากุนซือดีๆในท้องตลาดที่มีอยู่เนี่ยจะเป็นใครที่จะมาคุมนิวคาสเซิลแล้วจะดีกว่าเอ็ดดี้ฮาวหรือกุนซือระดับโลกเขาจะยอมมาคุมทีมแบบนิวคาสเซิลไหมเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงไปอีกแบบหนึ่งถูกต้องไหมฮะณวันนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า ถ้าปลดเอ็ดดี้ฮาวออกไปแล้วเนี่ยจะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าหรือจะกลายเป็นว่าต้องใช้เวลาในการปรับตัวล้มลุกคลุกคลานในการเปลี่ยนผ่านอีกครั้งหนึ่งหรือสู้ใช้เอ็ดดี้ฮาวต่อไปค่อยๆปรับค่อยๆตบค่อยๆแต่งผมก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าแบบไหนจะดีกว่ากันก็เลยอยากชวนเพื่อนๆมาคุยกันนะฮะว่าทุกท่านคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้คือณตอนนี้สำหรับผมนะเอ็ดดี้ฮาวคือกำลังใช้แต้มบุญในช่วง 2-3 ปีแรกอยู่ในปีนี้คือถ้าฮาวไม่มีแต้มบุญในช่วงปีก่อนๆเนี่ยอาจจะโดนปลดไปแล้วก็ได้นะฮะแต่ว่าแต้มบุญเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะต้องพูดกันตามความเป็นจริงอ้าวตัวรุกยังไม่จบครับจาคอบเมอร์ฟี่หนักสุดเลยครับ คือผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนอ่ะเปิดครึ่งหลังมาผมยังเห็นเมอร์ฟี่ลงนี่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะแต่โอ้สุดท้ายเมอร์ฟี่ก็ถูกถอดออกไปนะครับเป็นคนแรกๆในช่วงนาที60กว่าใช่ไหมฮะแต่ผมรู้สึกว่าเป็นผมถอดเมอร์ฟี่ไปนานแล้วอีซักโอ้โหผมร้องลั่นหลายหลายลูกมากๆกับอีซักเนี่ยคือเข้าใจว่าเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วลูกหลุดเดี่ยวเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันควรจะใส่สกอร์1ลูกในเกมกับไบรตันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอีซักพอหลุดไปแล้วแล้วมันยิงไม่ได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าความมั่นใจมันก็หดหายไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันกับแอนโทนีกอร์ดอนที่ดูทรงแล้วเนี่ยความมั่นใจจากการพลาดจุดโทษในเกมกับเอเวอร์ตันก็ยังไม่ได้กลับมา 100% กลายเป็นว่า3ประสานในแดนหน้าสิ่งที่เราเห็นคือ2คนไม่ 100% ไปแล้วอีกคนศักยภาพก็ได้แค่นี้มันก็เลยกลายเป็นตื้อๆตันๆไปหมดรวมไปถึงไอเดียในการเข้าทำของเอ็ดดี้ฮาวด้วยภาพมันก็เลยออกมาแบบนั้นนั่นแหละฮะสุดท้ายผมรู้สึกว่ายังไงเป็นโจทย์ใหญ่ของเอ็ดดี้ฮาวครับว่าเราจะแก้การใช้ตัวผู้เล่นในเกมรุกอย่างไรสรุปกอร์ดอนกับบานต้องมีคนนึงไปยืนขวาไหมหรือต้องเลือกมาสักคนในการยืนซ้ายหรือกองหน้าตัวเป้าในยามที่อีซักฝืดไม่มั่นใจไม่ 100% เรายังรอคอยวิลสันต่อไปไหวไหมถ้ากระดูกยังเปราะอยู่แบบนี้แล้วกองหน้าเบอร์3คือเจ้าหนูโอซูล่าก็ยังพึ่งพาไม่ได้ 100% แบบนี้ยังไม่นับรวมปีกขวาอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะผมรู้สึกว่าตำแหน่งนี้สำคัญกว่าเซนเตอร์อีกเลิกไปตื้อเกฮีก่อนหาปีกขวาคนใหม่ก่อนครับไม่งั้นแนวรุกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละรวมไปถึงแดนกลาง3คนหาสูตรในการลงเล่นร่วมกันของ3คนนี้ให้ได้โจลินตันบรูโน่กิมาไรส์และซานโดรโตนาลีและผมคิดว่าเอ็ดดี้ฮาวคงต้องตอบคำถามแฟนบอลให้ได้แล้วแหละว่าเหตุผลกลใดอะไรทำไมซานโดรโตนาลีถึงถูกเปลี่ยนออกนาที60กว่าทุกเกมทำไมบางคนที่เล่นแย่กว่าโตนาลีถึงได้อยู่จบเกมแต่ผมเห็นเพื่อนๆเอาสถิติมาให้ดูเนี่ยเกมไหนที่ลองสตาฟลงเป็นตัวจริงนี่เราไม่แพ้ใช่ไหมแต่เกมที่เราไม่แพ้นี่ใช่ว่าจะเล่นดีนะถูกป่ะทุกคนฤดูกาลนี้8นัดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีเกมไหนที่เราเล่นได้ดีที่สุดหรือว่าน่าประทับใจที่สุดหรือยังอาจจะเป็นเกมที่เสมอกับแมนซิตี้หรือเปล่าแต่นั่นก็ไม่ได้คว้าชัยชนะอีกกลายเป็นว่าตอนนี้ผมใช้คำว่าความดีไม่มีความชั่วไม่ปรากฏก็แล้วกันคือมันกลางๆก็ตารางคะแนนมันก็สะท้อนนะฮะอยู่อันดับ8ณขณะนี้8นัดชนะ3เสมอ3แพ้2ยิง8เสีย8โอ้อะไรจะชอบเลข8ขนาดนั้นแล้วในบรรดาครึ่งตารางบนเนี่ยเราคือทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดนะครับทีมอื่นเนี่ยเขายิงแตะ2หลักกันหมดแล้วเรายิงได้แค่8ประตูยิงได้น้อยกว่าแม้กระทั่งฟูลแลมกับบอร์นมัธคิดดูแล้วกันแต่เหลือไปเห็นแมนยูยิงได้7ประตู พอกัน ผมว่าตอนนี้แฟนผีกับแฟนนิวคาสเซิลเนี่ยอย่าเพิ่งมา bluff กันเลย กู้วิกฤตทีมตัวเองก่อนนะครับ คือมันก็เป็นอะไรที่สะท้อนออกมาจากการเสริมทัพในช่วงปิดซีซั่นแล้วฮะว่านี่คือผลจากการที่เราเสริมทีมได้เท่านี้ หันไปดูทีมอื่น ขนาดทีมอื่นเขาดีอยู่แล้ว เขายังเสริมหนักกว่าเรา แล้วเรากล้าดียังไงที่เสริมแค่นี้ มันก็สะท้อนออกมาแล้วฮะทั้งฟอร์มในสนามแล้วก็ผลการแข่งขันนะครับ เป็นงานใหญ่งานช้างของบรรดาผู้บริหารนะครับบอสพอลนะพอลมิเชลบอสฮาวไม่รู้จะอยู่ถึงปีใหม่หรือเปล่า แต่ถึงอยู่แล้วแหละนะฮะช่วงปีใหม่เนี่ยต้องมีการเสริมทัพที่หวือหวาฮือฮาและพึ่งได้ในที่นี้หมายถึงว่าคุณจะมาเสริมผู้เล่นเกรด C บวก B ลบเนี่ยผมว่าไม่ได้ละมันต้องเป็นเกรดแบบว้าวอ่ะเสริมแล้วต้องว้าวอ่ะเมื่อคืนศักยภาพผู้เล่นเรากับไบรตันเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะครับ ผมว่าเราเหนือกว่าด้วยซ้ำไปนะ แต่สุดท้ายเราแพ้ไบรตันคาบ้านเนี่ย แล้วเราจะก้าวไปสู้กับทีมใหญ่ได้อย่างไร ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสาริกามาคุย Magpie Talk นะครับ ช่วงหลังนี่โอ้ยอดวิวลุ้นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะครับ คอมเมนต์คุยกัน ผมตามอ่านคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki ด้วยครับ SUZUKIDEALOFTHEYEAR ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ฝากรถยนต์ Suzuki ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมแฟนๆทูนามิทุกท่านด้วยนะครับ และตามสัญญาครับ ฉลองที่เพื่อนๆ กด Subscribe ให้กับผมครบ 10,000 sub ใน YouTube สาริกามาคุย Magpie Talk นะครับ เราจะมีเกมมาแจกเสื้อกันนะครับ เป็นเสื้อ Newcastle ของแท้ตัวเหย้า 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกฎกติกาได้เลยนะครับ ว่าจะมีการแจกอย่างไรติดตามได้ทุกช่องทางของสาริกามาคุย Magpie Talk นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ